บอสผู้เคร่งครัดกับเลขาผู้เปลี่ยนโลก ในเมืองที่เต็มไปด้วยตึกสูงและแสงสีระยิบระยับมีบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำที่ใครๆต่างก็รู้จักชื่อเสียงของบริษัทนี้โด่งดังไปทั่วโลกหนึ่งในผู้บริหารที่ทำให้บริษัทเติบโตอย่างรวดเร็วคืออัดกร CEO หนุ่มผู้เคร่งครัดและเย็นชาเขามีชื่อเสียงในเรื่องความเข้มงวดและการทำงานที่เปี่ยมด้วยมาตรฐานสูง วันหนึ่งปริญญาเลขาสาวผู้สดใสและมีความสามารถเข้ามาทำงานในตำแหน่งเลขาส่วนตัวของอรรถกรแม้ว่าเธอจะเป็นเพียงเด็กจบใหม่แต่ความมุ่งมั่นและความคิดสร้างสรรค์ของเธอกลับทำให้อรรถกรต้องหยุดและหันมาสนใจ ปริญญามีความสามารถพิเศษในการแก้ไขปัญหาและเสนอแนวคิดใหม่ๆที่ทำให้บริษัทก้าวไปข้างหน้าเธอมีวิธีการทำงานที่ไม่เหมือนใครและสามารถปรับตัวได้ดีกับสถานการณ์ต่างๆทำให้อรรถกรต้องยอมรับในความสามารถของเธอ วันหนึ่งอรรถกรได้รับเชิญไปบรรยายในงานสัมมนาระดับนานาชาติที่ต่างประเทศและต้องการผู้ช่วยที่ไว้ใจได้เดินทางไปด้วยปริญญาได้รับมอบหมายหน้าที่ณนทั้ง